ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม นะครับ ในวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็เรามาขึ้นหน่วยที่สี่นะครับสำหรับในหน่วยที่สี่นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ไทยในสมัยประชาธิปไตยนะครับก็ถึงมาในช่วงยุคสมัยหลังๆนี้แล้วใช่ไหมฮะทีนี้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของเราวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดอยู่สามข้อนะครับหลังจากในเรียนเรียนรู้เรื่องบทนี้นักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆได้นะฮะข้อสองก็คือวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ได้สามวิเคราะห์บทบาทของคนไทยในสมัยประชาธิปไตยนะฮะนักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของประชาธิปไตยสามารถวิเคราะห์มองเห็นว่ามีความเป็นไปอย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องแรกเลยนะครับก่อนที่จะมาเป็นประชาธิปไตยนะคะมันก็จะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองนะครับปัจจัยสำคัญสำคัญเลยเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อแรกนะครับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อราษฎรและประเทศราชนะครับทั้งในเรื่องของความอยู่ดีกินดีของราษฎรการเป็นศูนย์รวมจิตใจทำให้ประเทศเนี่ยสามารถที่จะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยนะครับ พระราชกรณียกิจต่อพระมหากษัตริย์ที่มีต่อราษฎรและประเทศชาตินะครับก็ในลักษณะที่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญโดยพยายามปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับทั้งป่าไม้และแร่ธาตุแก๊สธรรมชาติใช่ไหมครับ สัตว์น้ำรวมถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าวนะครับสำหรับเลี้ยงชีพคนไทยทั่วประเทศนะครับทำให้การพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมดำเนินไปอย่างมีระบบส่งผลให้การศึกษาสาธารณสุขการคมนาคมและการ และอื่นๆขยายตัวอย่าง รวดเร็วนะครับอันนี้คือปัจจัยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ นะครับของพระมหากษัตริย์ที่ท่านใส่ใจ กับประชาชนมากนะครับ อ่านี้เรามาดูครับนักเรียนครับในเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นั้นนะครับก็จะมีการมีการพัฒนาด้านการเมืองการปกครองนะฮะเพื่อ พัฒนาการด้านการเมืองภายใต้การขึ้นการชี้นำของคณะราษฎรนะครับหรือราษฎรนั่นเองนะฮะ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับคณะราษฎรเนี่ยได้วางเป้าหมายหลักอยู่หกประการด้วยกันหรือที่เรียกว่าอุดมการณ์ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า เป้าหมายหลักหกประการของคณะราษฎรนั้นมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยครับก็จะบอกว่าจะต้องรักษาความเป็นเอกราชในทางการเมืองทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคงนะครับประเด็นที่สองก็คือจะต้องรักษาความปลอดภัยในประเทศ ให้การประทุษร้ายต่อกันลดลงให้มากนะครับประการที่สามนั้นจะต้องบำรุงความสุขของราษฎรในทางเศรษฐกิจจะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎร อดอยากนะครับอันนี้คือ เป็นเป้าหมายของเขานะครับอีกประเด็นหนึ่งจะต้องให้ราษฎรเนี่ยมีสิทธิเสมอกันนะครับจะต้องให้ราษฎรมีเสรีภาพมีความเป็นอิสรภาพโดยไม่ขัดต่อหลักสี่ประการข้างต้นนะครับข้อสุดท้ายคือจะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎรนะนี่คือหลักเป้าหมายหกประการนะครับ ของคณะราษฎรที่เข้ามายึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นก็คือในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองนะครับท่านก็พอขึ้นมาครองขึ้นมาปกครองเสร็จก็จะมีการตั้งเป็น นโยบายหลักนะครับหรือเรียกว่า หลัก หลักหกประการของคณะราษฎรนะครับ เรื่องหลักๆก็จะมีเรื่องเหล่านี้นะฮะ เรามาดูครับ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองบ้างนะครับพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองภายใต้การรัฐประหารนะครับการทำรัฐประหารนั้นในประเทศไทยเรามีมาตั้งทั้งหมดเลยนะครับสิบครั้งตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับก็มีประเทศไทยเราเนี่ยทำทั้งหมดเลยโดยที่คณะคณะทหารเนี่ยเป็นผู้ที่ทำเรื่องของการรัฐประหารถ้าเราสังเกตดูแล้วมีแต่พวกทหารนั่นเลยที่มาทำนะครับมีทั้งหมดอยู่สิบครั้งนะครับเราไปดูกันย้อนสมัยไปนะครับในครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ ตรงกับวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผู้ที่หัวหน้าคณะที่ยึดอำนาจก็คือพลโทผินชุนหวันยึดจากใครยึดจากคณะรัฐบาลที่ชื่อว่า พลเรือตรีถวัลย์ดำรงนาวาสวัสดิ์อันนี้คือครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นมาก็มีครั้งที่สองนะครับในปีสองสี่เก้าสี่นะครับก็คนเดิมเนี่ยพลโทพินชุนหวันก็ รัฐประหารจากจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับมาระดับที่สามในที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้านะครับ สองพันห้าร้อยนะครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ยึดจากจอมพลป.พิบูลสงครามมาครั้งที่สี่ก็คนเดิมอีกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับก็ยึดจากพลเอกถนอมกิติขจรนะครับครั้งที่ห้าเกิดขึ้นเมื่อสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับก็โดยนำของจอมพลถนอมกิติขจร อันนี้ก็คือรัฐประหารตัวเองนะครับ มาดูครั้งที่ครับ ครั้งที่หกขึ้นเมื่อวันที่หกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับโดยการนำของพลเรือเอกสงัดอยู่ชลออยู่นะฮะ คณะรัฐบาลชุดนั้นก็เป็นของมรวเสนีปราโมทหรือหม่อมราชวงศ์ เสนีปราโมทนั่นเองนะครับรัฐบอมาถึง ครั้งที่เจ็ดนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับก็พลเอกพลเรือพลเรือเอกสงัดชลออยู่อันนี้ก็คนเดิมนะครับ รัฐ รัฐประหารจากนายธานินทร์ไกรวิเชียรนะครับพอมาถึงครั้งที่แปดก็วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับพลเอกสุนทรคงสมพงศ์นะครับก็ ยึดอำนาจมาจากพลเอกชาติชายชุนหวันนะครับมาถึงครั้งที่เก้านะครับก็เมื่อวันที่มันพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับพลเอกสนธิบุญยรักรินนะฮะอันนี้ก็ยึดมาจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับมาถึงครั้งที่สิบก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับยึดจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในสมัยนั้นนะครับอันนี้คือเป็น เหตุการณ์ที่มีการทำรัฐประหารหรือยึดอำนาจนะครับโดยคณะทหารเนี่ยเข้ามายึดอำนาจจากคณะรัฐบาลแต่ละแต่ละยุคนะครับ เพราะฉะนั้นการทำรัฐประหารของประเทศไทยเรานั้นนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมา เกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับมีการสืบต่อมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นวัฏจักรแบบนี้อันนี้คือประเทศไทยเรานะครับ ทีนี้เราไปดูครับนักเรียนครับพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองภายใต้กระแสการเรียกร้องประชาธิปไตยนะฮะโดยการยึดรัฐประหารและบางครั้งก็จะเป็นลักษณะเมืองของของเผด็จการเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มบุคคลที่มาร้อง เรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตยซึ่งมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญทั้งหมดอยู่เหตุสามเหตุการณ์ถือว่าเป็นสำคัญเหตุการณ์ที่ สร้างความเสียหายและก็รุนแรงมากนะครับก็จะมีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเกิดขึ้นหลังจากจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยใช้กำลังทหารยึดอำนาจตนเองทำให้เกิดกระแสต่อต้านนำไปสู่เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาสิ้นสุดลงก็เมื่อจอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์เดินทางออกนอกประเทศนะครับเหตุการณ์นี้ก็จบลงไปนะครับหลังจากนั้นมานะครับอีกสามปีก็เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเกิดขึ้นหลังจาก จอมพลถนอมกิติขจรเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งนะครับมาในลักษณะของการบวชเป็นสามเณรทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงของนิสิตนักศึกษาในที่สุดก็ทำให้เกิดการสลายการชุมนุมนะครับมาลำดับต่อมาก็เป็นเหตุการณ์เรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะครับอันนี้เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามีการชุมนุมประท้วงการขึ้นดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกสุจินดาคาประยูรใช่ไหมฮะรัฐบาลใช้อำนาจ ใช้กำลังปราบปรามผู้ชุมนุมรุนแรงนะฮะและก็เหตุการณ์นี้ก็สิ้นสุดลงเมื่อพลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับ มาถึงอีกอันหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพัฒนาการด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับในยุคสมัยนั้นก็จะมีเศรษฐกิจแบบไทยทุนนิยมนะครับไทยทุนนิยมเป็นยังไงก็เกิดขึ้นในสมัยของ จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับได้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและก็เน้นให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนงานของคนไทยโดยใช้ของที่ผลิตในประเทศไทยนะครับอันนี้คือเป็นเอกสารเป็นโปสเตอร์รณรงค์เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรมของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับและมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเศรษฐกิจแบบไทยนะครับภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับรัฐบาลก็ได้ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและ เศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรก เมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่นะฮะวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเป็นการยกมาตรการการครองชีพของประชาชนเนี่ยให้ดีขึ้น โดยทุกๆห้าปีจะมีการประกาศแผนฉบับต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นมีการสร้างเขื่อนขึ้นเรียกว่าเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับสร้างขึ้นในสมัยของจอมพลปจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะฮะส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมากเลยครับอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการในประเทศไทยเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะฮะเพราะฉะนั้นในสุดท้ายนี้ก็ฝากงานนักเรียนนะครับให้ทำหน้าสามสิบเก้าและและหน้าสี่สิบนะครับนี่ลองไปไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ทำมาแล้วก็ทยอยส่งมาได้เลยนะครับช่วงนี้ก็มีนักเรียนหลายๆคนเลยนะครับน่ารักมากทำงานส่งมานะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ส่งนะครับก็ขอฝากให้นักเรียนเพราะเราจะสอบแล้วจะมีการสอบปลายภาคด้วยนะครับ ครูประจำชั้นคงจะ ส่งตารางมาให้นักเรียนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการสอบปลายภาคก็จะมีคะแนนแค่สามสิบคะแนนแต่คะแนนเก็บเนี่ยสำคัญนักเรียนก็ต้องส่งงานมาด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ